ท่านประธานครับ การประชุมนานาชาติก็จะเริ่มแล้วนะครับ จะใส่ชุดนี้ไปจริงเหรอครับ กางเกงยีนเนี่ยนะครับ
ยกเลิกการประชุมไปก่อน วันนี้ฉันจะไปตามหา เธอคนนี้
อะอะไรนะครับ
นายกลับบ้านไปก่อนเลยเดี๋ยวเคลียร์กับคุณพ่อให้
ลูกหมูอยู่ไหนกันนะ ไม่ใช่มั้ง สาวที่นุ่มนวลอย่างลูกหมูทำไมเป็นผู้ชายได้ล่ะ
คุณ นี่เธอจะหนีฉันอีกแล้วเหรอ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ
มองแต่มองเธอไม่ได้มองทาง
เอ้า
ทำไงดี ทำยังไงดี ช่วยด้วย คู่เดทออนไลน์ของฉัน ทำไมเป็นเจ้านายของฉันล่ะ ไม่ได้ ฉันจะให้เธอรู้เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาด
เจอกันวันนั้นวิ่งหนีฉันทำไมนะ กะเพรา
คะ เอ่อ ท่านประธานคะ ฉันไม่รู้จักคนชื่อกะเพรานะคะ อ๋อ แล้วก็ในออฟฟิศนี้ก็คงไม่มีคนชื่อกะเพราด้วยอะค่ะ ท่านประธานหมายความว่าไงเหรอคะ
ท่านประธานเขาหมายถึงตอนเที่ยงจะกินข้าวกับกะเพราจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อ อยากกินข้าวกะเพราเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปซื้อให้ค่ะ
ไม่เผ็ดไข่ดาวไม่สุกทำได้ดีนี่
ตอนคุยแชทกัน คุณก็บอกฉันเองว่าชอบกินแบบนี้
คุณสนใจจะมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวให้เราไหมล่ะ
ฉันเหรอคะ
ท่านประธานครับเขาเป็นแค่เด็กฝึกงานนะครับไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นเลขาหรอกครับ
คุณสมบัติจะเพียงพอหรือไม่เนี่ย มันอยู่ที่ฉันเป็นคนตัดสินใจ
ท่านประธานครับดูเด็กฝึกงานคนนี้สิครับเล่นกับหมาสกปรกแบบนี้เดี๋ยวก็พาเชื้อโรคเข้าบริษัทผมว่า
ท่านประธานคะ คือฉัน
สงสัยคงต้องจัดการหน่อยแล้วมั้ง
น่าสงสารจัง น้องจะโดนไล่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
พอดีว่าเราเปิดมูลนิธิเลี้ยงสัตว์จรจัดอะไม่ว่าจะเป็นหมาจะเป็นแมว คุณอยากให้อาหารใช่ปะ
จริงเหรอคะ แพนด้า ขอบคุณท่านประธานเร็ว ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย วันๆเล่นแต่มือถือไม่ได้ฝึกงานไม่ใช่เหรอหัดหาความรู้ใส่สมองบ้างดิ
แต่ตอนนี้เวลาพักไม่ใช่เหรอคะ
แล้วมันจะทำไม เน็ตบริษัทไม่ได้มีไว้ให้เล่นมือถือเก็บเดี๋ยวนี้ถ้าเจอรอบหน้าโดนดีแน่
ขอโทษนะคะคุณลูกหมู ตอนเช้าฉันคงตอบคุณไม่ได้แล้วนะ คือฉันต้องทำงานอะ
เฮ้ยเสร็จสักที
ทุกคน นี่ตีนะเด็กฝึกงานคนใหม่จะมาฝึกงานที่บริษัทเรา
มาดิ
อ๋อแล้วนับตั้งแต่วันนี้ทุกวันพุธหลังเที่ยงจนถึงเลิกงานเป็นเวลา free time นะทุกคนอยากจะเล่นเกมไปไหนหรือว่าไปทำธุระที่ไหนเนี่ยก็เชิญตามสบายเลย
โอ้โห งั้นไหนๆเราก็จะพักกันแล้วเนี่ยเรามาเล่นเกมทายใจกันไหมครับอืมอย่างน้อยให้น้องพนักงานใหม่เนี่ยได้รู้จักกับพวกเราทุกคนด้วยไงครับงั้นคู่แรกที่ผมจะเริ่มเนี่ย อืมขอเป็นท่านประธานแล้วก็ ระดานะครับ
ฮะ
ได้สิฉันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
งั้นมาเริ่มคำถามแรกกันเลยครับ คำถามแรกก็คือ กรุ๊ปเลือกท่านประธาน
โอ
ดอกไม้ชอบอะไร
มะลิ
มะลิ
โอ้โห ตอบแม่นทุกคำถามเลยนะครับ นี่ท่านประธานกับระดาจะเป็น
คุณ เป็นไรปะเนี่ย
คือฉัน ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ครับยังไม่จบเกมเลย
อ่ะพอดีฉันมีประชุมต่อพักผ่อนกันเต็มที่นะ
นี่มันแชทประธานนี่ แต่เอ๊ะ เด็กฝึกงานจะมีไลน์ประธานได้ยังไงกัน หรือว่ามันคิดจะมาหลอกลวงเงินประธานไม่ได้ทุกคนต้องรู้เรื่องนี้ สวัสดีครับทุกคน ก่อนที่จะเริ่มงานเลี้ยงผมมีเรื่องแจ้งให้ทราบครับ ผมส่งรูปเข้าไปในกลุ่มบริษัทแล้วนะครับ รูปถ่ายนี้ได้มาโดยบังเอิญจากมือถือของระดาครับที่ใช้ชื่อไลน์ว่ากะเพราคุยแชทกับคนที่ชื่อว่าลูกหมูนั่นก็คือประธานบริษัทของเราครับ ผมคิดว่าระดาต้องมาหลอกลวงประธานบริษัทของเราอย่างแน่นอนครับ
ระดา พวกฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้
ใช่ท่านประธานมีน้ำใจขนาดนี้ทำให้ลงคออีกเหรอ
ผมขอโทษจริงนะครับท่านประธาน ผมทนให้สบาแบบนี้หลอกลวงท่านประธานต่อไปไม่ได้ครับคนแบบนี้ต้องไล่ออกจากบริษัทเท่านั้นครับ
ก็ถ้าทำจริงๆก็ต้องโดนไล่ออก
ท่านประธานคะ ฟังฉันก่อนนะคะ
แต่คนที่โดนไล่ออกเนี่ย ควรจะเป็นนายนะ
อะไรนะครับ
จริงๆงานเลี้ยงวันนี้ฉันจัดขึ้นเพื่อนายโดยเฉพาะเลยนะ คนที่แอบโกงใช้งบประมาณของบริษัทระหว่างดำรงตำแหน่งเลขานุการใช้ตำแหน่งเลขากดขี่พนักงานคนอื่น ฉันไล่แกออก
เฮ้ย ท่านประธานครับขึ้นปี
โอโซนตีเอาตัวมันออกไป
ครับ เฮ้ยท่านประธานครับผมผิดไปแล้วครับผมขอโทษครับท่านประธานครับผมผิดไปแล้วขอโอกาสครับท่านประธาน
ท่านประธานคะฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกคุณนะคะ
จริงๆคุณหลอกเรานะ
ไม่ใช่นะคะท่านประธาน
คุณหลอกให้เรารักคุณ แล้วเราก็รู้มานานแล้วด้วยว่าคุณคือกะเพรา
เอ่อท่านประธานคะ คือฉัน
ท่านประธานเหรอ แต่ในแชทคุณเรียกเราว่าที่รักนะ น้องระดา พี่การอยู่บ้านไหมจ๊ะ
อยู่ค่ะพี่หยกพี่กันอยู่ในบ้านค่ะ
คือพี่มีอะไรจะบอกอ่ะพี่จะรบกวนยืมสักหมื่นหนึ่งพี่รีบใช้พอมีไหมคะ
อ๋องั้นเดี๋ยวหนูไปหยิบมาให้นะคะ
เอา คุณจะเอาเงินไปไหนอะ
น้องสาวคุณมายืมเงินหมื่นนึงอะเห็นบอกว่าต้องรีบใช้
เดี๋ยวผมไปด้วย
เออเดี๋ยวฉันรีบตามไปเดี๋ยวนี้แหละ
อ่ะนี่ค่ะพี่หยก
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
เดี๋ยว แกจะเอาเงินเยอะขนาดนี้ไปทำอะไรอะ
พี่กันก็เพื่อนหนูมันโทรมาบอกว่ามันเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดก็เลยจะนัดไปกินข้าวอีกอย่างหนูสองคนก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วด้วยก็แค่อยากไปกินข้าวกับเพื่อนอะมาโทรมาตามหนูแล้วเนี่ย
โยก พี่ไม่ได้อยากจะมาว่าแกเลยนะ แต่ก่อนหน้านี้ค่าเทอมลูกแกก็ตั้งหลายหมื่นไม่ใช่เหรอผัวแกเนี่ยวิ่งมาบอกพี่ว่าไม่มีเงินสักบาทเพราะแกเอาเงินเนี่ยไปเลี้ยงเพื่อนหมดแล้วนี่ก็เป็นสาเหตุทำให้ผัวจะหย่ากับแกไม่ใช่เหรอพี่ไม่ได้จะห้ามให้แกไม่มีเพื่อนนะโยกแต่แกจะทำอะไรทุกอย่างมันต้องมีขอบเขตสิโยกแกทำแบบนี้ไปทำไมวะจะทำเอาหน้าไปทำไมอ่ะมีประโยชน์อะไร
พี่กันแล้วใครมันจะไปเหมือนพี่อะไม่คบเพื่อนหนูถามจริงชีวิตพี่เนี่ยมีมาเพื่ออะไรฮะ หนูจะบอกอะไรให้นะแค่หนูโทรไปว่าหนูเดือดร้อนกริ้งเดียวเนี่ยก็มีเพื่อนเป็นร้อยพร้อมจะช่วยหนูละหนูก็แค่อยากจะออกไปกินข้าวกับเพื่อนแค่นี้เองไม่ได้หรอ
แกมีความสุขกับการใช้เวลาทั้งวันไปกับเพื่อนแต่แกอย่าลืมดิว่าแกยังมีพ่อมีแม่มีลูกที่แกต้องคอยดูแลถ้าแกเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยพี่ว่าครอบครัวแกคงไม่มีความสุขอะ สักวันครอบครัวแกก็คงแตกอะหยก
ที่พี่กันเขาพูดก็ถูกนะพี่ไม่ว่าพี่จะทำอะไรเนี่ยพี่ก็ต้องรับผิดชอบต่อครอบครัวของพี่ด้วยสิ
เอ้าแล้วจะได้ไหมเนี่ยหมื่นหนึ่งเนี่ย พี่กัน นี่พี่กับระดาเตรียมกันใช่ไหม ไม่ให้ยืมก็บอกกันตรงๆดิวะ
แกคิดอะไรของแกวะโยกแกพูดมาขนาดนี้แล้วอะ ได้งั้นวันนี้ฉันจะดูว่าเพื่อนที่แกรักนักรักหนาเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับแกแกบอกว่าแกเพื่อนเยอะใช่ปะ งั้นวันนี้เรามาแข่งกันว่าใครจะยืมเงินเพื่อนได้ก่อนและถ้าแกยืมเงินเพื่อนได้เงินเนี่ย แกเอาไปเลย
ได้ งั้นหนูจะไม่เกรงใจพี่แล้วนะ หนูจะทำให้ดูว่าไอ้คนเพื่อนเยอะแบบหนูกับคนไม่มีเพื่อนแบบพี่อ่ะ มันจะต่างกันยังไง หนูต่อให้พี่โทรหาเพื่อนพี่ก่อนเลย
ว่าไงกัน
ฮัลโหลแมน กูขอยืมเงินมึงหนึ่งแสนได้ป่าวะกูจำเป็นต้องใช้เงินนะ มึงเอามาให้กูที่บ้านได้ป่าวะ
โอเค โอเค ตีไปธนาคาร
เรียบร้อย ตาแกละ
ได้ ฮัลโหลเบล แกมีให้ฉันยืมสักแสนหนึ่งป้าพอดีฉันรีบใช้อ่ะ
หยก แกล้อเล่นปะเนี่ย ฉันจะเอาเงินมาจากไหน
หมื่นหนึ่งก็ได้อะ
ฉันไม่มีอ่ะ แค่นี้แหละ
ฮัลโหลพี่บอส พี่บอสพอจะมีให้หยกยืมสักหมื่นหนึ่งป่ะ
อย่าพูดเรื่องยืมเงินเลย กระเป๋าของพี่อ่ะสะอาดกว่าหน้าแกอีก
แกเห็นยังอะ
พี่ไม่ต้องมาเยาะเย้ยหนูเลย เดี๋ยวโทรคนสุดท้ายเนี่ยได้แน่นอน พี่ป๋อง พี่ป๋องพอจะมีให้หยกยืมสักหมื่นหนึ่งป่ะพี่ พี่ พี่ป๋อง ไอ้อีเอ้ย
ผิดหวังอะดิ
พี่ไม่ต้องมาเยาะเย้ยหนูหรอก ไอ้เพื่อนพี่ที่บอกจะให้ยืมมันจะให้ยืมจริงเหรอ
โอ๊ย หยุดทะเลาะกันสักทีได้ไหม อยู่สงบสงบกันบ้างเถอะ
กัน อันนี้เงินสองแสนนะเว้ย ถ้าไม่พอมึงโทรบอกกูนะ เดี๋ยวกูรีบไปประชุมก่อน โทษที
ขอบใจนะเว้ย เห็นหรือยัง เนี่ยเขาเรียกว่าเพื่อนแท้มันไม่จำเป็นหรอกว่าเราต้องเจอกันทุกวันหรือเปล่าอ่ะแค่เราลำบากเราเอ่ยปากคำเดียวมันก็พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยต่างจากเพื่อนของแกคอยแต่จะเกาะกินไปวันๆและไอ้คนที่คอยแต่ประจบแกเนี่ยในใจมันแฝงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมทั้งนั้นน่ะพอแกลำบากจริงๆเนี่ยมีใครสักคนที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยไหม ไม่มี เงินเนี่ยพี่ให้ แต่ที่พี่ต้องทำอย่างนี้เนี่ยเพราะพี่อยากสอนให้แกรู้ พี่หวังนะ ว่าแกจะใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์
หนูขอโทษนะพี่กัน ต่อไปเนี้ย หนูจะคิดให้มากกว่านี้แล้วก็เลือกคบเพื่อนดีๆนะ
ไม่เป็นไรหรอก แค่แกรู้สึกผิดพี่ก็ดีใจแล้วคนเราผิดพลาดกันได้
พี่หยกงั้นวันนี้กินข้าวกับพวกเรานะ เดี๋ยวหนูไปทำข้าวมาให้
ขอบใจมากนะระดา
จะร้องจะร้องมานี่มา น้องพี่โอ้โห